色も連れたって大は大なんて待って待って、こんなはずないよ。二度と触れない愛がキュッてキュッて締め付ける。偽物のラブだっていいよ。ちょっとちょっといないけど思いがこんなにだって大色でだってずっとずっと君を描くよ。赤色こうかけだって地下鉄が見込んだってずっとずっと君を歌うよ。こびりついた君の愛がなんとなんて甘えたの。僕はがにす。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม One Piece เป็นแรกกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวของอ่าลูฟี่โอนิกาชิมะนะครับจากคลิปลุงเลลี่ที่ได้ถามไปนะว่าเออผมตอนนี้ลูฟี่ผมเนี่ยมันเลเวลแปดสิบแล้วเนาะอยากดูไหมอยากดูผมเล่นไหมก็คนส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์อยากดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จัดให้นะครับผมก่อนจะไปดูคลิปผมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงนะฮะมีเรื่องจะคุยกับทุกคนนิดหน่อยนะครับนะก็คือเรื่องของตัวละครกราฟหนุ่มนะฮะตอนนี้เนี่ยผมสุ่มได้มาเลเวลเจ็ดสิบนะครับแล้วผมก็ได้ทำการไปโพสต์ถามในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับว่าอยากจะดูในโหมด Friend Battle เลยไหมหรืออยากจะดูแบบเวลแปดสิบเลยทีเดียวนะครับเสียงข้างมากในชุมชนที่คอมเมนต์คุยกันเนี่ยก็คือแบบจะเชียร์ให้เป็นเวลแปดสิบแล้วค่อยเอามาเล่นเนาะแต่เพราะงั้นผมก็จะวิ่งยาวๆเลยนะครับรอเวลแปดสิบแล้วค่อยเอามารีวิวนะครับมีเศษผมก็ไม่ได้อ่านเศษนะครับผมวิ่งอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเศษผมจะอ่านได้คิดก่อนนะเพราะว่าคิดเนี่ยมันค่อนข้างเก่งแล้วก็มันเอาไปแตะ rank ได้ผมจะใช้แตะ rank นะครับตามนี้นะครับผมส่วนหนวดขาวหนุ่มเนี่ยก็ผมยังสุ่มไม่ได้นะครับเนี่ยไม่ต้องคอมเมนต์ขอกันนะเออก็ยังไม่รีวิวตอนนี้หรอกนะครับรอผมสุ่มได้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตามนี้นี่คือ list ที่ผมตัวที่ผมสุ่มไม่ได้นะอ่ะเนี่ยตัวพวกเนี้ยไม่ต้องขอนะเพราะว่าผมยังสุ่มไม่ได้นะครับ บางตัวอาจจะเคยทำไปแล้วเพราะยืมไอดีน้องชายมานะครับเออใช่มีแบบคนทักเฟซมาให้ยืมไอดีด้วยนะครับแต่แบบผมเกรงใจอ่ะไม่ใช่คนที่ผมรู้จักอ่ะเออผมก็แบบไม่กล้ายืมนะครับกลัวไอดีมันจะมีปัญหาที่หลังนะเออผมก็เลยขอผ่านดีกว่านะครับเดี๋ยวไว้ผมสุ่มได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะเออสนุกกว่าเยอะเลยสุ่มได้ปั้นเองมารีวิวผมว่ามันสนุกกว่าเยอะเลยนะครับอ่ะพอแล้วคุยกันเยอะเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องลูฟี่ที่เราจะเล่นกันในคลิปนี้ดีกว่านะครับคลิปนี้เรียกว่าเป็นคลิปแนวทางก็ได้นะเออเพราะว่าตัวละครนี้ผมค่อนข้างช่ำชองนะทุกคนคือเล่นจนแบบช่ำอ่ะมันตัวมันเก่งมากนะครับแต่เทคนิคการเล่นมันไม่ค่อยเยอะอะไรมากหรอกนะครับสำหรับตัวนี้ trait กับ skill ผมจะไม่อ่านนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวตัวละครตัวนี้ไปแล้วถ้าใครยังไม่ดูก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเหรียญในคลิปนี้ผมจะใช้ก่อนผมจะใช้เป็นเหรียญของโซโลวาโนะกับซันจิวาโนะเป็นเหรียญอีเวนท์ที่เพิ่งผ่านมานะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง fix เหรียญนะครับว่าจะต้องใช้เหรียญอะไรก็ได้นะครับขอแค่มี option ที่เป็น เอช พี กับ Defense เยอะๆแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ อ่าเนื่องด้วยตัวนี้เนี่ยพลังการทำลายล้างของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ skill ที่สองนะครับการโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของเขามีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ มันจะเก่งท่าสองก็คือไม่ต้องเน้นพลังโจมตีให้เขาแหละเราจะเน้นท่าสองเป็นหลักนะครับตัวนี้แล้วก็สไตล์การเล่นเนี่ยก็เน้นยืนในธงของตัวเองครับผมเพื่อที่จะได้รับ damage น้อยลงนะอ่าแล้วก็จะได้มีพื้นที่ในการ stack defense ได้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าตัวนี้ปั๊ม defense ต้นเกมมานี่โคตรโกงนะ late game แม่งโกงจัดเลยนะฮะทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าตัวนี้มันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับผม อ่ะโอเคจับคู่ติดไปที่เรียบร้อยนะครับผมตาแรกเราได้ด่านหมู่เกาะซับวันดี้อันใหม่นะครับโอ้โหเดี๋ยวนะสีแดงเต็มเลยให้ตายเถอะ โอเคไม่ใช่ปัญหาสำหรับลูฟี่อยู่แล้วนะครับ <coughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ถึงความถึกของเขาหลังจากที่ตัวละครนี้ได้ stack defense นะแม่งอย่างเกรียนนะครับ ยิ่งเป็นโหมดสองสองนี่ยิ่งเกรียนเลยนะผมเคยไปกด อ่าโหมดสองสองกับน้องในดิสคนหนึ่งอะคือตัวแม่งเกรียนมากอะมัน stack แล้วมันตีไม่เข้าเลย <laughs> โคตรโกงเลยนะครับโหมดนั้นเดี๋ยวไว้โหมดนั้นมาเดี๋ยวผมจะลองเอาตัวนี้ไปเล่นดูนะครับเอาไว้โหมดมันกลับมาก่อน ส่วนนี่ไงกราฟหนุ่มกับหนวดขาวหนุ่มคุยกันแล้วนะต้นคลิปนะครับจะได้ไม่ต้องคอมเมนต์ถามผมสงสารทุกคนมากเลยจริงๆป่ะ พิมพ์คอมเมนต์กันแทบทุกคลิปเลยนะเออผมทุกคนจะได้คอมเมนต์เรื่องอื่นกันบ้างนะครับอ่า <laughs> ผมไม่ได้รำคาญนะเว้ยแต่ผมสงสารทุกคนต้องมาคอมเมนต์ตัวคลิปอย่างนี้จริงๆนะเว้ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเก็บธงแรกก่อนอันนี้เรียกธงแรกไหมไม่รู้แต่ขอเก็บธงนี้แล้วกันนะเพื่อน ผมชอบตรงเนี้ย เป็นที่ประจำผมนะครับ โอ้ทีเดียวตายเลยนะ ไม่ธรรมดาไอ้หมอนั้นก็ไม่กล้าเข้ามาสู้ผมนะ เฮ้ยไม่ตายเพื่อนจะ Discord เด้งไว้รุ่น Japan ตัวท็อปใจเย็นก่อน ใช่ครับลิงก์ Discord ผมอยู่ใต้ description นะครับเข้ามาคุยกันได้ ถึงไหมโหแต่ว่าเราแพ้ knockback นี่ว่าลืมไปลืมไป ผมเกือบกดไอ้นี่แล้ว <coughs> เกือบกด skill หนึ่งนะครับอันนี้มัน ไม่กล้าเข้าอ่ะมันรอ skill อย่างเดียวเลยนะครับอ่ะผมก็รอได้ครับไม่ใช่ปัญหาแล้วผมยืนในธงผมรับ damage ได้ ถึกขึ้น โดนไหมเนี่ยโอ้โหเกือบโดนให้ตายเถอะ นี่ต่อยดักก็โถเพื่อนเราเล่นตัวนายบ่อยแล้วรุ่น จี ซี พี ศูนย์นี่ก็เป็นคนขอเลยคลิปหน้าทำให้เอาไหม อืมผมแปดสิบสองนะเลเวล อืมมาเด้ มาเด้ ไปไหนไม่ให้ไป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 นะอย่าแหย่มอย่าแหย่มพี่น้องเห็นว่าตัวไม่โคตรเก่งเลย เก่งชี้หายเลย <coughs> หลักๆเราจะสร้าง damage ได้ด้วยท่าสองครับถ้าไม่มีท่าสองก็แย่ แย่อยู่พอตัวเลย นี่ไม่ใช่ตรงผมอ่ะผมไม่อยู่ดีกว่าผมถอยดีกว่าครับรอ skill สองมาแล้วค่อยไปซ่านะครับอืม เนี่ยสไตล์การเล่นมันก็ประมาณนี้เราเป็นสายโล่เราเป็นสายแคมป์เราเดินเกมไม่ได้นะครับ โอกาสแพ้เราก็สูงอยู่นะแต่ตรงนี้ผม skill สองจะมาผมน่าจะไปเติมเพื่อนได้นะ โอเค ต่อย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 อุ้ยดูดิหมัดละพันสองอ่ะคือยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็ยิ่งโดนแรงนะครับเพราะมันตีเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของ max เอช พี ของตรงข้ามเนาะ โดนไหมอ้าว ไม่ได้สนใจผมเลยไอ้นี่กะจะโดดก็โดดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะคุมสองธงนี้ไว้แล้วให้เพื่อนไปเดินเกมเอานะ สู้ๆเพื่อน เฮ้ยปิงเหรอ อ่ะสวยเพื่อน <coughs> เดี๋ยวให้เพื่อนไปเดินเกมนะครับเดี๋ยวไปเลยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราค้ำสองธงนี้ให้ วันนี้กันธงอย่างเก่งอ่ะจริงๆถ้าเป็นแบบตัวแบบตัวแท้งเก่าๆก็จะกันได้ธงเดียวอะไรถ้าเกิดแบบเป็นสองธงอย่างเงี้ยผมเดินได้เรื่อยๆนะเว้ยเพราะว่าตัวของลูฟี่ตัวนี้นะครับมันมีการตีธรรมดาเพื่อเคลื่อนที่ได้จะคล้ายๆกับของล็อบลูจิเลยนะ อ้าวเฮ้ยงี้ก็ได้เหรอมึงกด skill หนีกูเลยเหรอ ตีเข้าทีละสามดูดิ <laughs> นี่ถ้าไม่ติด stun นี่หงายอะเนี่ย โอเคบังคับให้เขาออกนะครับ ดีเขาตีผมไม่เข้าอ่ะคือท้ออ่ะเจอผมนี่ก็ท้ออ่ะนี่ถ้าเจอคิดโอนี้หนักกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวรอก่อน รอผมเลเวลแปดสิบก่อนคิดผมจะทำคลิปแนวทางมาให้นะครับสองตัวนี้ผมจะใช้ไต่แรงไว้ทุกคน เฮ้ยผมกันได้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  เฮ้ยผมกันได้ผมกันได้ <laughs> กันทันพอดีนะ <laughs> โอ้สุดยอดนี่ไฮไลท์แล้วเนี่ยแค่นี้ก็ไฮไลท์แล้วเว้ยไม่จำเป็นต้องฆ่าได้เว้ยดูดิเห็นปะโอ้สุดยอดนี่ที่มันโคตรแกร่ง ตาที่สองครับผมเราได้ด่านอาลองปาร์คนะครับอืมเกมเป็นด่านให้เราแล้วแล้วก็เจอกับโอ้โหเย็ดเคแต่ละตัว <laughs> ดูดิมีธงมีถ้วยด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้ตึงมากครับแล้วฝั่งนู้นมีรอโอนี้ด้วยนะ ตึงเปี้ย บอกเลยถ้าลูฟี่ตัวนี้เจอกับตัวละครแบบนี้ได้ชื่อใหม่นะลูฟี่โอนิกากชะมัด <laughs> ถ้าไม่ได้ปั๊ม defense นะเออแต่ก็เนี่ยแหละครับผมตัวนี้เล่นไม่ยากครับ ยืนในธงตัวเองแค่นั้นพอครับแล้วก็ปั๊ม defense ให้ได้ช่วงต้นเกมแค่นั้นพอครับ โคตรง่าย <coughs> ผมไม่ต้องใส่เทคนิคอะไรทุกคนเลยเว้ยเออลองไปฝึกเล่นกันดูตัวนี้เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากเล่นง่ายเล่นง่ายไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลยเว้ยตัวเนี้ย เหรียญก็ไม่ต้อง fix นะครับปั๊ม เอช พี กับ defense ขึ้นมาแค่นั้นพอนะเออ ปั๊ม stack ให้เขาแค่นั้นแหละนะครับ วิโคตรเป็นงานอะทีมผมดีคือแบบ เสร็จแบบต้นเกมก็เดินไปออกกันแล้วว่ะสุดยอด เนี่ยผมใส่ sup แท็ก runner มามันดึงธงแป๊บเดียวแบบธงขึ้นโคตรไวเห็นปะแต่จริงๆผมใส่ผมว่าใส่ของไอตัว defense จะดีกว่านะครับ ก็แล้วแต่ถ้าใครชอบเลือดก็ใส่ runner ครับถ้าชอบ defense ก็ใส่เป็นของ defense มานะ <coughs> เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเออเผื่อเผื่อคนงงอธิบายอะไรไม่เข้าใจนะครับผมพาไปดูท้ายคลิปนะ sup ที่ผมใช้แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะแนะนำนะครับ เรียบร้อยตามสูตรผมไม่ต้องทำอะไรเลยดูดิเดินเล่น คือเพื่อนแม่งโหดเกินไปเว้ยจริงไหมเดี๋ยวเราเติมเกรดให้เออพวกนายไปเลยเดี๋ยวผมจะไปยืนกลางแล้วกันนะครับดีป่าวะ กลางผมปล่อยแล้วกันอยาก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 มีบทบาทนะ คิด อุ้ย อู้ชิดกูโดนอะไรเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ปั๊ม defense นะมันไม่ยืนในธงตัวเองอ่ะ เฮ้ยสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ปั๊มปั๊มปั๊ม อ่าได้เลือดคืนได้เลือดคืนได้เลือดคืนสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่ที่แปลว่าไม่สวยอะถอยมาก่อนเดี๋ยวรอ skill สองแป๊บ พูดมาแล้วคิดน่าจะเจ็บอยู่นะถ้าโดนหมัดนี้เข้าไป ตายครับไม่ได้ไม่ได้เจ็บธรรมดาถึงตายครับผม ปับปับปับ stun ช่วยอยู่นี่ตายโอ้โหสุดยอด <laughs> เรียบร้อยเอากดโกรธเลยขอโทษครับ ห้าศูนย์ป่ะนี่เฮ้ย ก็เกินไปเพื่อนๆโอ้โหแบบคนมีถ้วยแม่งแบกว่ะโคตรตึงอ่ะ นายแม่งตึงสุดแล้วเพื่อนตึงสุดตึงสุดในสามโลก อย่านะ เฮ้ยโอ้โซโลมันมาขัดอ่ะผมจะมาต่อยห้าหนึ่งอยู่แล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมโดนผมได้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  โอ้ยฟันแรงอีกแล้วกูเจอฟันแรงอีกแล้วโอ้ ขอออกก่อนเพื่อนๆ ต่อยไม่ทันนี่เอ้ย เป็นไงฮะพอเล่นนอกธงปุ๊บกากเลยเว้ยลด damage แม่งหาย <laughs> ห้าวไปหน่อยเมื่อกี้ผมห้าวไปหน่อยโทษทีโทษทีไอตัวนี้มันต่อยไอ cancel นี้ได้นะเว้ยไอเลือดฟื้นชีพของหนวดดำอ่ะพอจังมันจะมีจังหวะที่หนวดดำมันติด stun แล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้ แม่งแรงเกิน โหทีมผมโรเจอร์สามตัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ยเกินไปเปล่า มันมีไอ้ท่าไอ้ท่าสองลูฟี่มันมีจังหวะต่อยขัดไอ้นี้ได้นะครับ <coughs> ไอ้ต่อยต่อยเคลียร์ฟื้นชีพของหนวดดำทิ้งได้นะเพราะว่าหนวดดำมันติด stun อยู่ไง เอาเฮ้ยเอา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  เฮียโคตรสุด สุดจัด ต่อยสวนเอาโอเคผมจะผลักมันออกไปก่อนโอ้ผมแม่งโคตรไรประโยชน์เลยว่ะตอนนี้จริงๆแต่ว่าก็ยังได้อยู่โอ้ดูดิเวลาเจอตึงๆแม่งเล่นโคตรยากเลยว่ะเชี่ยอะไรเนี่ยเวลแปดสิบเฮ้ยพูดเป็นเล่น โอเคมาครับผมตาสุดท้ายครับเราได้ด่านเดิมนะอ่าอ่าอาลองปาร์คสเตรทเนี่ยครับ ลองคิดสภาพนะทุกคนถ้าเป็นเวลแปดสิบตัวอื่นมันไม่ได้มาเดินเล่นอย่างนี้นะเว้ยผมจะบอกไว้ให้ อะไรวะแม่งยอดเลยว่ะตัวนี้ <coughs> น้องมันไม่ได้อึดที่เราที่เรา buff อึดมาเนี่ยไม่ได้เสียเปล่านะเพราะว่าเรามี damage จากท่าสองนะอย่าลืม โอ้สุดยอด แต่ถ้าโรเจอร์สามตัวเมื่อกี้ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามผมบอกเลยเราแห้งนะครับแพ้ สภาพ อ่ะดูดิโอ้โหดูดิแม่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงจะตึงไปไหนเนี่ย กู S บวกจาก เอส เอส เออแต่มันก็จะ เอส เอส นะชนะตาที่ผมก็แรง เอส เอส แล้วมั้งนี่ <coughs> พอฟอร์มเลยอะแบบทำคลิปสายโลชนะสามตาติดเฮีย top form จัดอะไปเลยกูเวลน้อยกูขอเถอะขอร้องให้กูได้มีที่ยืนบ้างเออสวยเพื่อน <laughs> จริงนะขนาดผมแบบมี sup เยอะขนาดนี้นะเวลแปดสิบทุกคนเอ้ยลองคิดสภาพถ้าเป็นเวลแปดสิบตัวอื่นมาเดินเล่นอย่างเงี้ยผมบอกเลยตัวขาดมึง ผมโดนตั้งแต่ขนาดเนี้ย stack defense ของผมคนโดนดำไม่ยังรูดผมตายอย่างงี้เนาะ เต็มยังเฮ้ย Discord อีกแล้วโอ้โหอย่าลืมครับ Discord เซิร์ฟเวอร์ Discord ผมเข้ามาจอยได้ <coughs> warp อยู่หน้าคลิปนะครับ ขายเฉย โอ้โหโรเจอร์สองตัวโรเจอร์สองตัว เรายืนในขอบธงไว้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะเวลแปดสิบเพื่อนกูตึงไหมเพื่อนโอ้ดูดิโคตรตึงไอ้เหี้ยกูยังไม่ทำอะไรเลยดูดิตัวไม่เล่นโคตรง่ายอ่ะ อ้าวชิบหายละว้าว <coughs> ดูดิตัวไม่เล่นโคตรง่ายบอกแล้วถ้าถ้ายืนในธงเนี่ยยังไงก็ไหวอ่ะเมื่อกี้โรเจอร์สองตัวลุมตีผมมาดูดิ เคียเวลแปดสิบใส่จังเกียน เฮ้ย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 ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์เรียบร้อยแตกหนึ่ง ต่อยโดนใครบ้างเนี่ยฮะมึงต่อยโดนใครบ้างเนี่ย อืม กูโคตรเอ๋อเลยเล่นเอ๋อเอ๋ออย่างเงี้ยทุกคนคิดเอ้าเล่นเอ๋ออย่างเงี้ยยังโป้งเฮกซอกได้เลยเล่นเอ๋ออย่างเงี้ยทำได้เลยผมยืนในธงไว้ก่อน โหว่าจะยืนรับตีนซะหน่อยผมจงใจจะไม่หลบนะพี่จะโอ้โหเพื่อนแม่งเก่งเกินไปพวกนายแม่งเก่งเกินไปจริงๆสุดๆเลยเพื่อนพวกมึงแม่งโหดเกินไปว่ะจริงๆนะคิดยืนตรงนั้นใช่ไหมเพื่อนโอเครอ skill ครับดูดิโอ้มันสุดเกินแต่ผมรับโรเจอร์เมื่อกี้ได้โอ้โหตกใจมากเลยว่ะ <coughs> คือแบบแม่งสาด skill กันแหลกอะตอนนี้ข้างใน ได้ไหมเนี่ยโอ้ผมผมปล่อยมันห้าศูนย์ไปเถอะ ดูต่อยสี่เฮียอย่างเกรียนแบบ โอ้ตายหมดนี่โอ้ skill มาอีกรอบนึงเออไอ้เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ยตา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 ย ตาย ตายโอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ยังเกรียนเอ้ยเอาชิบหายโดนตัดเลือดแล้วโดนตัดเลือดแล้วไม่นะ ไม่นะ อุ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยทุกคนตัวเฮียอะไรเนี่ย ตัวเฮียอะไรเนี่ย โอ้ยมันเกรียนจริง เกรียนจริงไอ้สัตว์เกรียนจริงเฮ้ยนี่เกรียนจริงจังอะเนี่ย เฮ้ยตายปะเนี่ยโอ้เกรียนจริงจังอะ ตัวเฮียอะไรเนี่ย ห้าศูนย์ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเกรียนเลยโรเจอร์ลุมตียังไม่ตายเลยเมื่อกี้โอ้โหสุดยอดอ่ะคนไทยไปดีกดไลค์ให้ <coughs> เห็นปะเล่นโคตรง่ายขอแค่ยืนในธงมี position ในการแบบต่อย skill สองดีๆเว้ยแม่งโคตรสุด เอส เอส เลยมั้งนี่เรียบร้อยฮะชนะสามตาติดเฮ้ยดูดินี่เป็นสายแบบสายโล่ที่แบบทำให้ผมแบบว่าล้างอาถรรพ์ตัวเองได้เว้ยทุกคนแบบว่าปกติเล่นสายโล่ผมจะเล่นแพ้ตลอดนะถ้าใครได้ติดตามช่องผมมาจะรู้นะครับ โอ้ my god เฮียแม่งโคตรเกรียนตัวเฮียอะไรนี่ <laughs> อ่ะให้ดูอีกรอบนึงว่าผม buff อะไรไปบ้างนะครับเหรียญผมแบบใส่อยากใส่แล้วก็ใส่เห็นปะคือไม่มีลด damage มีเน้นเน้น skill cooldown อยู่แล้วก็มีแบบตีติดขี้รีเลือดนิดนึงนะครับแล้วก็เพื่อนตายก็จะได้แบบตัว cooldown skill หนึ่งมาเล็กน้อยนะครับ <coughs> แต่ผมปั๊ม defense กับ เอช พี มาเยอะพอสมควรนะแม้ เอช พี ผมแบบ ประมาณ แปดเก้าพันนะครับจาก stack ตรงนี้แล้วก็ defense ผมประมาณ สองพัน กว่าเนาะอ่าแล้วก็ผมไม่ได้ใช้ sup ชุดเดียวกับไอตัวของเลลี่นะครับอ่าผมลดเปอร์เซ็นต์ลงมาแล้วก็มาใช้ทีมคิดเอานะอ่ะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ <coughs> สอง tag เองนะดูดิ เออแต่ถ้าทุกคนทำหก tag ได้จะดีมากนะเพราะว่าตัวพวกนี้มัน knockback แรงครับถ้ามี knockback มาช่วยจะดีนะอ่า นั่นแหละครับผมผมใช้ sup runner นะเห็นไหมดึงธงแรกแล้วมันได้เกรด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอช พี อีกแปดร้อยนะครับตรงนี้อ่าหรือถ้าไม่ชอบใช้เป็น sup defense ก็ได้ผมให้ดูทาง sup defense อ่ะ sup defense ก็จะทำให้เราเติมเกรดธงได้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีเพิ่ม defense มาให้สองร้อยผมเลยเลือก เอช พี มากกว่านะเพราะดูดูแล้วมันเยอะกว่าเพราะว่า defense เราปั๊มได้เนาะก็เลยเลือกเป็น เอช พี มากกว่านะครับส่วนไอ้ tag New World เนี่ยปัดทิ้งไปได้เลยเว้ยเพราะว่าเมื่อกี้ที่ต่อยไปเนี่ยไอ้ tag ขี้เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยเมื่อกี้ ตัวละครแม่งเก่งมากว่ะทุกคนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละครลูฟี่โอนินะครับผมคงจะแนะนำอะไรให้ได้ไม่มากเพราะว่าตัวมันเล่นโคตรง่ายไม่ต้องอะไรเยอะแยะเลยนะครับคลิปหน้าอยากดูตัวอะไรอีก เห็นมีรุจิใช่ไหมดูไหม ซี พี ศูนย์ เอาป่ะเวลแปดสิบสองเดี๋ยวหยิบไปเล่นให้ดูนะครับถ้าอยากดูก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะถ้าอยากรู้ skill ล่วงหน้าก็ไปนั่งอ่านก่อนได้ระหว่างรอคลิปแนวทางอะไรพวกนี้นะครับโอเคไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ